สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนอยู่กับช่องลิซเยอะ YouTube วันนี้อลิซพามาเที่ยวกันที่โลตัสพลัสมอลล์บางใหญ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาเล่นที่ Kidzoona เราไปดูกันดีกว่าว่าราคายังไงบ้างนะคะ180 บาท 1 ชั่วโมง ราคายังไงคะ180 บาท แล้วมีผู้ใหญ่เข้าไปด้วยคือ60 บาทใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกัน 1 ชั่วโมงนะคะอลิสเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พาเข้ามาใน Kidzoona แล้ว โอ้โห มีของเล่นอะไรบ้างเนี่ย อุ้ยของเล่นเพียบเลยอ่ะ อันนี้อะไรคะ ต่อรถไฟเหรอ เอ้ย ต่อรถไฟ อลิสแม่อยากจะบอกว่าตรงนู้นนะเขามีที่โดดโดดดึงดึงด้วยอ่ะ ตรงนู้นตรงนู้นมีที่โดดโดดดึงดึงเฮ้ย เราไปโดดดึงกันไหมเราไปโดดดึงกัน
พี่จะบอกว่าอะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอะ ต่อรถไฟเหรอ ยังไงคะ อันนี้คือ เดี๋ยวเราจะต่อรถไฟก่อนเหรอ เราจะต่อรถไฟกันใช่ไหม
จะต้องมีนะ
นี่ไงรถไฟต่อตรงนี้หรือเปล่าคะ โอ้ รถไฟคันยาวมากเลยอะอลิส นี่ เขามาตรงนี้แล้ว รถไฟเราต้องต่อตรงนี้หรือเปล่าลูก ใช่ไหมคะ นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่า ใช่ไหม เราต้องต่อตรงนี้หรือเปล่าคะ รถไฟมาแล้วปูนปูนจึกจักจึกจักจึกจัก อันนี้หรือเปล่าคะข้างหน้า หรือคันไหน โอ้มีของเล่นเพียบเลยอ่ะเพื่อนๆ อันนี้คือเมืองการจราจร เมืองการจราจรค่ะทุกคน อันนี้คืออะไรเนี่ย สถานี อันนี้เป็นบ้านค่ะ โอ้ มีของเล่นเต็มเลย อันไหนคะ อันนี้หลุดเหรอ โอ้อันนี้มันหลุดใช่ไหมของเล่นเยอะเลยอะ ตรงนี้นี่ รถขับรถตรงนี้เลยบูนขึ้นเนินแล้ว ขึ้นเนินแล้ว ที่ Kidzoona โลตัสพลัสมอลล์บางใหญ่นะคะ มีของเล่นให้เล่นเยอะมากเลย อันนี้เป็นบ้านจำลองค่ะ แล้วก็มีมุมโซนขายของบทบาทสมมุติ อันนี้เป็นคาเฟ่ โอ้ ฝึกกระโดดเหรอฝึกกระโดดดึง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  โอ้อลิสโดดดึง โอ้โดดดึงแข่งกับพี่เขา ไปตึ้มตุ้มตุ้ม ดึงไม้สุดดึงไม้สุด เย้ เอาไปเร็วโดดดึงแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขึ้นมาขึ้นมา เราจะเข้าไป ในวงล้อ เดินเลยเดินเลยวิ่งวิ่งวิ่ง ไปเลยครับไปเลยครับ <laughs> มาแล้วมาแล้ว ไปครับใช้แรงอีกครับใช้แรงอีกครับ ให้มันขยับให้มันขยับ เดี๋ยวแม่เข้าไปด้วยดีกว่า ดีปะ วิวฟิวไปเลย ขยับขยับขยับ ใกล้ถึงยังใกล้ถึงยัง และอันนี้คืออะไรโอ้ ขับรถขับรถขับรถ ขับรถไปไหนคะเนี่ย หนูจะขับรถไปไหนคะเนี่ย อาคีมา ฟิวฟิวฟิว อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ร้านทำอะไรเนี่ย อู้ทาโกยากิ เราต้องใส่ชุดก่อนไหมอะ ใส่ชุดทำทาโกยากิก่อนไหม อ๋อมีชุดด้วยอะ ต้องใส่ชุดก่อนไหมคะ ใส่ชุดเลยนี่ถอดชุดตรงนี้ อ่ะใส่แขนลูก ใส่แขนตรงนี้ โอเค ปึ๊บ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ชึบ โอเค ใส่แขนใส่แขนอีกข้าง เยี่ยมมาก
ที่ร้านอะไรเหรอ
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะมา เอาทาโกยากิค่ะคุณอลิสค่ะ เอารสอะไรดี เอาหน้ากุ้ง หน้ากุ้งค่ะ <laughs> หน้ากุ้งหน้าไข่หวานค่ะ มีหน้าอะไรบ้างคะ มีชูชิ หน้ากุ้งหน้าไข่หวานนะคะ นี่ค่ะจาน
โอ้
อ่ะ
จานอันนี้ค่ะ
ได้ค่ะอ่ะ เอาซูชิค่ะแล้วก็เอาทาโกยากิค่ะใส่จานเลยค่ะ รบกวนใส่จานให้ด้วยค่ะ โอเคค่ะใส่จานเลยค่ะ อันนี้ต้องทำอย่างนี้หรือเปล่าคะแบบทำแบบว่าทำอาหารนะคะ ใช่ไหมคะ เอา2ลูกค่ะเอา2ลูกค่ะ ทาโกยากิ2ลูกค่ะ ทาโกยากิ2ลูกค่ะ ใกล้เสร็จยังคะ ต้องทาด้วยใช่ไหม อ๋อ สุกยังคะ
แล้วอ่ะ
สุกแล้วเหรอคะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟใช่ไหม
ไม่ใส่ยามาอ่ะ
เอา2ลูกค่ะโอเคค่ะเสิร์ฟมาได้เลยค่ะ ใส่มาเลยค่ะ มาค่ะ2ลูกส่งมาเลยค่ะ เดี๋ยวซูชิใส่อีกจานนึงก็ได้ค่ะ ใส่มา2ลูกค่ะ <laughs> นี่ไงคะจาน ได้ไหม เอา2ลูกได้ไหมแล้วอันนี้ใส่อีกจานหนึ่งได้ไหมคะ ใส่จานใหญ่ก็ได้ค่ะ ต้องวางยังไงวางยังไงซูชิวางไงคะ ต้องวางกลับด้านหรือเปล่าหน้าซูชิอ่ะ ใช่ เอาข้าวปั้นด้วยค่ะเอาข้าวปั้นด้วย ได้ยังคะพร้อมกินแล้ว โอเคค่ะส่งมาเลยค่ะ ขอกินหน่อย อันนี้อะไรหน้าอะไรคะ หน้าไข่กุ้ง แม่ได้กินยังเนี่ยแม่จะได้กินยัง โอเคเสิร์ฟไหม เสิร์ฟยัง เสิร์ฟให้กินยัง ให้แม่กินยัง
เดี๋ยวจอด่ายี่เจ๊ตามหน่อย
อ๋อเดี๋ยวก่อนต้องเทน้ำก่อนใช่ไหมคะอันนี้แก้วค่ะแก้ว หรือแก้วนี้แก้วเล็ก เรียบร้อยมาส่งมาเลยค่ะ โอเคค่ะ ซูชิค่ะ เสิร์ฟด้วยค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะกินแล้วนะคะยำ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 โอเคกินทาโกยากิด้วยยำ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  อันนี้ซูชิโอซูชิไข่ปลา คาเวียร์ ยำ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  อันนี้ซูชิหน้าอะไรเนี่ยปลาแซลมอนยำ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 ว้าอร่อยจังเลยค่ะกี่บาทคะคิดตังเลยค่ะ กี่บาทคะ คิดตังค่ะ
2 บาทอ่ะ
กี่บาทนะคะ
2 บาทเลยอ่ะ
2 บาททำไมถูกจังเลยอะคะ อ่ะ รับตังค่ะ
ไม่ออกเลย
นี่ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ตังทอนค่ะ เขาบอกว่าอันเนี้ยเอาบอลน่ะไปวางไว้ตรงนี้ แล้วมันจะลอย มันจะลอยลูก เร็ว เราเอาบอลไปวางกันเร็ว ลิส นี่ วู้ ว้าย อุ้ย ลูกบอลลอย เอาส่งไปฮึบ รับ รับ เร็วเร็วฮึบฮึบ เย้ เอาใหม่ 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 เฮ้ย เอาใหม่ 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 อ่ะสีฟ้า สีฟ้า ไปหนึ่งสอง ชื่ออุ้ย มันบอลมันลอยอ่ะ มันลอยเพราะอะไรรู้ไหมลูก มันลอยเพราะว่า มีลมออกมาจากรูตรงนี้ เอาสีเหลืองบ้างไหม อุ้ยได้สองลูกเลยเหรอ นี่สีเหลืองบ้าง สีเหลืองบ้าง ไอ้หล่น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 เอ้ยหล่นหล่นเอ้ย เอาไปเอาไปเอาไปเอาปีนขึ้นมาขึ้นไปฮึบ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  ปีนมาปีนมาปีนมา ไอ้ สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง ไว้ เป็นไงเป็นไง เอาสีขาวสีขาวบ้าง <laughs> คืออะไรอะตกใจเหรอ ตกใจเหรอ อ่ะสีฟ้าสีฟ้า อุ้ย เอ้า เกิดอะไรขึ้นมีลมมีลม ลองเอาหน้ามาตรงนี้ไหม ไม่ได้เหรอได้นี่ ไหวไหวไหมหล่นอุ้ย ไหนทำยังไงทำไงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งดึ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 ง เอ้ยเอ้ยโอ้ลมพัดด้วย ลมพัดเลยอะ ลมพัดอลิสเลยอะ แรงมากอะ